มาเจอไม่ห่างกันจากในตาที่หักน้ำตาอาเจ้าเอาไอ้หลังเป็นสาวรอหน้าตาหน้าทางกระเดียแต่มีเสน่ห์เป็นรอแต่ของเดิมไม่เคยชอบรอเอาไปน้องมาได้ไงกันเจ้าพ่อคนนั้นเข้าไปน้องมาได้ไงกันบอกลันกระจับใจบอกใจแล้วก็ทุกหัวพันนึกไม่ห่างไม่แดงตาหน้าไปหน้าพันพอคนไทยแม่ห่างมหาเสน่ห์ที่กับสาวสาวนักเรียนบอกแม่ห่างจับเจ้าเจ้ากับสาวสาวนักเรียนพอ อยู่รอไอ้คนรอโตตันลาสาวแม่ห่างคนงามแม่เคยมีแฟนมาตามมาธรรมดาละคืนแนวไปละคืนเคยเปี่ยวเคยก่อนพอว่าละเป็นตาตาไอ้ห่างแต่ไปก็พอวันไม่ดอกเลยอ้างเคยแม่ห่างอยู่ไกล สบายใจเมื่อเพียงใจในผู้ให้คุยโอ้คุยคุยจนผมมาดูโอ้โหเลยนอเมื่อเย็นถึงเป็นแม่ห่างก็พอได้ห่างเคยจากพอประสบการณ์ประสบการณ์พอกับพี่น้องเออนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมและอยากอยากลองอยากยอมเป็นผู้สร้างตรงแม่ห้างไม่ทับมาคงไม่ได้กลางก็เลยแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดใดเลยปัญหาบอกมี เอ้ยโอ้ยาสาวแม่ห้างทำได้ดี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 ก็สองกับการตั้งนี้กูสิ่งดีต้องการเพราะเคยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอเคยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอแล้วก็จอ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 แล้วก็จอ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  นี่ ดู ดูสิดูทางนู้นเขาเป็นตัวอย่างสิผู้ชายสังเกตง่ายๆนะคนที่ มีผัวกับไม่มีผัวเขาเจาะไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
ดูแค่ท่าเต้นเนี่ยรู้เลย
ต้องเจาะด้วยเหรอ
ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไง
ส่วนมากถ้ามีผัวแล้วก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เคยถึกเจอถึกเจอถึกเจอเจอเจอ
อ่า อันนี้มีแล้ว
อันนี้ส่วนมากมีแล้ว
แล้วถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี สังเกตง่ายๆเขาอยู่นี้
อ่า
เขาจะมือเขามือเขาจะค้ำเข่าไว้ลูกมือจะค้ำเข่าไว้
เออ
เออคือทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม โปรโมทเออโปรโมทผู้บ่าวยืนอยู่ข้างหลังเคยถึกจอถึกจอถึกจอนี่เขาทำแบบนี้ไง
แล้วแล้วถ้าแบบข้างหน้าเนี่ย
ไอ้นี่อันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่มัน มันเต้นไม่เอาอะไรแล้วเหมือนกัน เอาลองดู เคยถึกจอโดนไงเลยมาไล่คนก็ถามกลางมันก็ ทางคนบอกว่ายังกระทอได้ดอกอยากเป็นชีวีกับแม่ฮะ เฮ้ กับมา เฮ้ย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  อยากไล่อยากอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านสันละแล้วนะถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยขอดูเอวสาวหน่อยแล้ว ทำเอ้ยโอวาสาวแม่ห้างนางพี่นาง ที่นี้ที่นี้เธอสมปากการนางนี่คือสิ่งที่ดีต้องการพอเคยถือจอกเน้นๆมาเลยถือจอกเฮ้ยถือจอกจอก เฮ้ย เฮ้ย ผมเปิดโอกาสให้เราโชว์ความเซ็กซี่ไม่เห็นเลยทางนู้นน่ะเคยถือจอก อันนี้อะไร เซ็กซี่สิเซ็กซี่ เอาดูเซ็กซี่ดู พระเจ้าให้ความสวยมาแต่มันใช้ไม่เป็นอีเนี่ย แม่เหรอเคยถือจอถือจอถือจอจอจอแล้วก็เคยถือจอถือจอ พวกมึงก็ไปยุคนแก่ทำอะไรไม่รู้เรื่อง แม่เขาแก่เขาก็รู้สังขารลูกเขาไม่กล้าทำไอ้พวกเราเด็กๆอยู่ก็ทำนี่เอาเคยถือจอถือ มันเหมือนเหมือน เหมือนขี่กระติกมนดัก ก็เซ็กซี่ที่เขาเนี่ย ว้ายเคยถือจอดูไงแต่ว่าไล่รถกระตามทางมันก่อพักมันก่อสร้างมันก่อห้างจากมาพอได้ลองดีแต่พวกที่ กัน ต้องเจออะไรแต่ละวันนี้ แต่ละมือแต่ละเดย์ เออ